ชีวิตอ้อนเกวลินปมรัก สิบสอง ปี ถูกแม่กีดกันไม่ปิดกั้นสามีเรื่องผู้หญิง อดีตนักร้องดังอ้อนเกวลินที่กลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง มาเล่าเรื่องราวความรักในรายการ ปมแหกกฎบริษัทแอบคบแฟน จนแม่โทรไปร้องไห้ขอให้เลิกว่า มีช่วง สิบ ปีที่เฟดจากวงการบันเทิงไปทำบริษัทเลิกรับงานบันเทิง เราไปสู่จุดสูงสุดระดับผู้บริหารในบริษัทที่มีกฎที่ทุกคนรู้ดีจะโปรโมทในตัวแทน คือไม่มีรักกันข้ามสายงาน ไม่มีการยืมเงินในทีม ห้ามข้ามสายงานในการปรึกษางาน เจ้าตัวเผยด้วยว่าสามกฎเหล็กที่ขึ้นไปอยู่ระดับผู้บริหาร แล้วเราทำผิดเสียเองข้ามสายงาน ช่วงรักกันก็ดีพากันทำงาน ช่วงทะเลาะงอนกันก็จะทำงานเสียผ่านบทพิสูจน์เยอะมาก เขาโดนแบนต้องไปบวชเป็นพระ หลังจากเขาบวชเสร็จมาทำงานด้วยกันเหมือนเดิม ผู้ใหญ่ก็จะคอยเช็ค อ้อนขึ้นเครื่องบินไปไหน พี่ผู้ชายไปไหน สอง